กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม MU Archangel นะครับวันนี้เราจะมาทำกันหลายอย่างเลยวันนี้มี ตัวของนกอินทรีแล้วก็มันมีกิจกรรมมาใหม่นั่นคือกิจกรรม <laughs> คลังลับตามหาสมบัติสุดล้ำค่านะครับแล้วก็มีเดี๋ยวมีพัฒนาอุปกรณ์ด้วยแล้วก็วันนี้มันเปิดไอตัว World Server ด้วยก็เดี๋ยว World Server วันสุดท้ายถ้าอย่างนั้นมันนานเกินหรือมันยืดเยื้ออาจจะไม่ลง World Server แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่า ผมจะกดอีตัวคลังลับนี่ไหมนะครับเพราะว่าสำหรับกล่องรางวัลสูงสุดของมันเนี่ยผมมีแล้วคือกล่องหีบคริสตัลสีแดงสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยผมมีอยู่แล้วตั้งแต่กิจกรรมคราวนู้น ถ้ากดมาก็อาจจะเอาตัวคริสตัลความเย็น ความบวกพลังชีวิตบวกพลังป้องกันธาตุแล้วก็ความเสียหายฮิตบวก 3% แต่ก็ว่ายังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาไหมนะครับเพราะว่าช่วงนี้การ์เลตเราต้องเก็บด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอวันพุธ เราต้องไปซื้อไอ้ตัว อาวุธโซมของพ่อค้าลึกลับอีก หมดกันอีกเยอะเลยก็เดี๋ยว ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปพัฒนาอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าเพราะว่าของในคลังผมเต็ม ที่อัพนี่ไม่ได้จะโชว์ไม่ได้อะไรแล้วมันเต็ม ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ให้สำหรับตอนพอจะเปลี่ยนคลาส แล้วมันต้องใช้ชุดค่อนข้างเยอะ ในการพัฒนาแต่ก็ กว่าจะถึงตอนนั้นอีกตั้ง20เลเวลน่าจะ หาได้อีกเยอะพอสมควร เพราะคลังมันเต็มจริงๆอ่ะมันต้องเคลียร์ ไปเดี๋ยวพัฒนาก่อนดีกว่า พัฒนาอุปกรณ์ เอาอันนี้ก่อนเลย ในตลาดมีไหมตลาดมี ใช้ 7,900 แพงจังวะ ถ้ามันแพงอย่าง 7,900 กาเลตนี่ถ้ามีกาเลตเยอะๆนะใช้ไปแล้วเมื่อกี้นะ 7,900 เพราะที่ตัวมีอยู่แค่ 50,000 กว่า ต้องเก็บไว้ให้ พรุ่งนี้อีก ให้มันแพงเราซื้อนี่ ใช้ 4,000 ก็ใช้ไป ประหยัดชุด ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะให้อัพหรอก หมดอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้อัพที่ผมอัพนี่ให้มันตันไปเป็นชุดๆนะครับ ไปลูก อย่างน้อยเหลือไว้สัก 20,000 เอาไว้ซื้อตัว พ่อค้าลึกลับ ป้าบ 5 ดาวอีก1ชิ้น ต่อมานี่เป็นพลังชีวิตอย่างเดียวแล้วอะ พลังชีวิตเราไม่อัพดีกว่า พลังชีวิตพลังป้องกัน ยังไม่อัพ เดี๋ยวมาไล่นี่ก่อน พลังโจมตี 15 15 การเล่นเหลืออยู่ 30,000 กว่า น่าจะไม่ได้กดอันนั้นแล้วแหละ ในตัวคลังลับอะ แค่นี้ก็น่าจะหมดแล้ว 4 ดาว สวย แล้วก็อันนี้ 15 ชิ้น การเล็ดจะหมดแล้ว ชุดน่าจะพอดีอะ หมดพอดีแล้ว เหลือชิ้นหนึ่ง เหลือชิ้นหนึ่งพอดีแล้ว โอ้โห อย่างกับฟ้าจัดสรร เคลียร์ พลังน่าจะขึ้น 72 ล้านอยู่นะ อันนี้อะไรเนี่ย ต้านทาน เพิ่มเสียหาย skill เอาสิ โอเค พัฒนาพลัง 72 ล้านแล้วตอนนี้ เพิ่มมากระติดหนึ่ง ต่อมาน้องนกอินทรีของเรา เรามีกล่องอันนี้ครบ 9 ชิ้น มันต้องใช้อีนี่ทั้งหมด 9 ชิ้นสำหรับอินทรีน้ำแข็ง เดี๋ยวเพื่อนๆก็รู้ว่าเอามาทำอะไรอ่ะ เพราะว่าเรามีแล้ว เรามีแล้ว แต่คนที่เล่นก็รู้อยู่หรอกว่าไปทำอะไรอ่ะ บางทีผมไม่อยากจะแบบไปพูดไปแนะนำอะไรมากมาย เพราะเพื่อนๆก็เล่นกันอยู่แล้ว เราก็เหมือนแบบ ไปวอล์กชีวิตในเกมของเราว่าพัฒนาพลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเราไม่ได้มีเงินไปเติมอะไรอย่างคนอื่นเขานะครับ เราก็เล่นของเราตามภาษาของเราไป ใครอยากจะไปดูพวกพลังเยอะก็ ตามสบาย อินทรีของเรากันนะครับ นี่เลยวิวัฒนาการจากเลื่อนขั้นชั้นธรรมดากลายเป็น epic นะครับ ปรับพอขึ้น epic แล้วมันจะได้ skill เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ ของเดิมอ่ะมันจะเป็นอันนี้ เมื่อได้รับเอฟเฟกต์ ลด อะไร เมื่อได้รับเอฟเฟกต์ ควบคุมฝูงชน อินทรีมีโอกาส 60% ที่จะ เพิ่มความต้านทานควบคุมฝูงชนของ เจ้าของขึ้น 15% นาน 3 วิ พอมาเป็น epic มันก็จะเปลี่ยน อันนี้เป็น เย็นทั่วแดน PVP นะครับ ทุก 30 วินาที หลังเริ่มศึก อินทรีจะ ให้เย็นทั่วแดนแก่เจ้าของ 3 วิ มันคืออะไรของมัน ด้วยเอฟเฟกต์ เย็นทั้งแดนเจ้าของมีโอกาส 50% ที่จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 5% และ 50% การเพิ่มพลังป้องกันขึ้น 5% cooldown 45 วิ มันจะพัฒนาของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรตามนี้นะครับ แต่ที่ต้องการเลยคือพวกสีแดง แต่ก็ ค่อยๆวิวัฒนาการต่อไปขั้นต่อไปขึ้นม่วงก็ใช้ทั้งหมด 9 กล่องเหมือนเดิมนะครับ เราก็ค่อยๆไล่กระดืบกระดืบกระดืบไปทีละนิดละนิดนะครับ ในก่อนอัพนกอินทรีของเรา ปลานกอินทรีลูกพ่อ หมดแล้ว เราก็มีน้ำยาเหลือไว้ขวดหนึ่งนะ นี่น้ำยาศักดิ์สิทธิ์พื้นฐานเราต้องเก็บไว้ โอเคเวลาพอมีเดี๋ยวเราไปลง World Server กันดีกว่า ขอซื้อสิทธิ์ก่อนนะครับ ขอดูซิวันนี้มีใครมาตีไหมโอ้โหโดนตีบานเลยนะโดนตีไปกี่ครั้งเนี่ย 1 2 3 4 5โดนตีไป5ครั้ง พวกเจ้าจะบ้าอะไรกันขนาดนี้มันตีอะไรเราเยอะแยะเนี่ย ตาหนึ่งนะครับ พอป้องกันเขาอะชนะเดี๋ยวพอลงเองก็แพ้ มันไม่เคยแบบมีความพอดีอะ รอบนี้เจอกับเอลนะครับโอ้โห410คัด8เอลคัด8เพื่อนๆ เจอกับเอลคัด8จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหมันเอาเลือดมันหมด มันมีอมตะเลือดมันหมดแต่เพื่อนๆเห็นไหม เลือดมันหมดแล้วมันก็เด้งกลับมาเหลือ2มันมีอมตะ แต่มันใช้อมตะไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเห็น แต่ skill ผมหมด แพ้ดูดิ แพ้เพื่อนๆรอบนี้เจอกับ Dark Lord เลเวลมากกว่าด้วยนะจ๊ะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราถือว่ายังอ่อนใน PVP อยู่นะ อ่อนเลยแหละ ชนะไหมชนะไหม ขอชนะให้คนดูดูสักตางโอ้โหแพ้ มันเอาอะไรมาวัดว่ามันก็เลือดหมดพอดีพร้อมเรา มันน่าจะแบบใครลงพื้นก่อนคนนั้นแพ้ มันเลือดมันหมดพร้อมกันเมื่อกี้เนี่ย เราน่าจะแพ้ตามเคยอ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ